หลวงพ่อ พระครูโกวิทสุตสาร เรียนท่านดรภานุวัฒน์สะสมทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัด นครปฐมเขตสาม ประธานพิธี ท่านกำนันสมภพสืบพันโกยกำนันตำบลทับหลวง ตลอดจนคณะกรรมการ จัดงานประจำปีวัดโมกตรสและทุกคนทุกท่าน ลำดับต่อไป ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อ พระครู สหปัญจ ศีลานิยาจาตุงรักขณทายะติสรเนยาจามะ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธัง ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน สภาพสังคมปัจจุบันมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งล้วนก่อให้เกิดความเดือดร้อน วิกฤตที่เกิดขึ้นนี้ ส่งผลกระทบ ตนเองสังคม บ้านเมืองทุกภาคส่วน โดยสาเหตุหลักๆเนื่องจากคนในสังคม ขาดคุณธรรม นำชีวิต ขาดสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ขาดผู้ชี้แนะ และไม่มี ตัวอย่างที่ดีในการ ดำรงชีวิต จึงนำให้เกิดปัญหาสังคม จนถึงทุกวันนี้ คือการเปิด ปิดทองประจำปีหลวงปู่นิ่ม หลวงพ่อชิดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดม่วงตรส เพื่อเป็นการ ให้พี่น้องประชาชน และพุทธศาส ได้บูชา สักการะบูชา คณาจารย์ที่เคารพนับถือ ของวัดม่วงตะลด ตลอดจน ร่วมทำบุญ พระพุทธศาสนาสืบสานประเพณีวัฒนธรรม อันดี สร้างความสามัคคีให้ชุมชน ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้ มีรายได้ทั้งหมด จะนำไป ทนุบำรุงพุทธศาสนา ซ่อมแซมและกิจกรรม ของพระพุทธศาสนาของวัดม่วงตะลดต่อไป การเปิด ปิดทองประจำปีหลวงปู่นิ่ม หลวงพ่อชิดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานต่างๆ ผู้นำชุมชน ตลอดจนชาวบ้าน ม่วงตะลด ณ โอกาสนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ใครขอเรียนเชิญท่าน ดอกเตอร์ภานุวัฒน์สะสมทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทน ราษฎรจังหวัดนครปฐม ได้กล่าวเปิด งานปิดทองประจำปีหลวงปู่นิ่ม หลวงพ่อชิดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ครับกราบนมัสการพระครูโกวิทสุทธิสารเจ้าอาวาสวัดม่วงตะลด ตลอดจนพระคุณเจ้าทุกรูป ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา คณาจารย์ทุกท่าน พี่น้องประชาชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายพนุวัฒน์สะสมทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐม รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเปิดงานปิดทองประจำปีหลวงปู่นิ่มหลวงพ่อชิดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมยินดีที่ได้ทราบว่าปีนี้ได้มีการจัดงานปิดทองประจำปีหลวงปู่นิ่ม หลวงพ่อชิดอีกครั้ง และมีผู้เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ถึงวันนี้ ฟ้าฝนอย่าคิดว่าเป็นน้ำฝนนะครับ คิดว่าเป็นน้ำพระพุทธมนต์จากพระคุณเจ้านะครับ มาชโลมจิตใจให้พวกเรารู้สึกเย็น ถ้าเราอากาศร้อนเนี่ย เราก็จะบ่นก็จะมีเหงื่อใครที่มันไหลย้อยออกมา แต่ อันนี้คือคิดซะว่าเป็นน้ำมนต์นะครับ มาทำให้พวกเราร่มเย็นครับ การจัดงานเช่นนี้ นับว่ามีคุณค่าและเหมาะสมสมควรแก่การจัดในลักษณะเช่นนี้ต่อไป เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณูปการต่างๆที่หลวงปู่นิ่มและหลวงพ่อชิดได้ทำไว้ให้กับวัดม่วงตะลด ครับ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วกับผมขอเปิดงานปิดทองประจำปีหลวงปู่นิ่ม หลวงพ่อชิดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลให้การจัดงานในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จตามจุดมุ่งหมายทุกประการ ขอบคุณครับ
ก็เป็นภาพ ที่ระลึกและตัดริบบิ้นนะครับ และนิมนต์ นิมนต์พระ
นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาลาชิตาปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขปัตตังสุมังคลังสุปะ
ต่อไปธูปเทียนให้ฝ่ายปกครองนะครับ
ปาตังสุ ติตังสุข
ให้ท่านปิดทองก่อนเดี๋ยวท่านมาทำบุญทีหลังได้
โน สุภโห โตจัตุยิทังพลังมจาริสุปทะกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะกินังปะทะกินัง มังปานิเทเต ปะทะกินาปะทะกินานิกตวะนาลพันตัตเถปะทะกิเนชยันโตโพธิยาโมเลสัพยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาลาชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขปัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมาโหตจะสุยิทังพลัมมจาริสุปทะเกนังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะเกนังปะทะเกนังมโนกัมมังปะนิเทเตปะทะเกนาลพันตะเทปะทะเกเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชัย
มันจะไกลหน่อย
ท่านเจ้าของรถฟอร์ดสีส้มนะครับที่จอดที่โรงครัวนะครับขอความกรุณาสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยว ขอขอผมนะครับ
พร้อมทั้ง คณะกรรมการวัด คณะกรรมการจัดงาน พร้อมด้วย ท่านผู้นำฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์